มันจะหกจงกูริงกูดจบอ้างสูงมาโอ้เล่ตู้ครับผมท่าปลาปลาครับอุ่นอุ่นอุ่นจะหางมันได้รับนะครับ

大叔，主管抓了老多山短章、高山短啊，你错一跌你就掉下去了。哈哈哈！啲布要抓老长得到咯。哈哈哈！<了> <laughs> 我有你 <noise> <laughs> <noise>

นหญ่เลยตันีตันหรอ้ยถอดแล้วนะนี่ครับไทโตัวจรก็้อมมองผ่านดเตนะ้อมากนฮะน่ลูกจ๋อง้ยเฮ้ย่า่ะมจ้อมนจงกงมนองงใหญ่มากนะครับตัวนี้สามโลมีนะครับทำงานนพนครับ ม่ันเียบครับผมจีบบเลยจาแต่ไจีจริงต่อตัวเชฟไมเชื่อละกูเชื่นาม้าละใช่ใช่ใชู่แล้วนี่โอ้โหไข่ใหญ่เลยเท่มเลยโอ้ยนางกูก็สั่งกูก็สั่งครับหมนไรกูจีบใชชัวร